อ่าพี่น้องจนบ่ได้นั่งบ่ได้พัก เป็นศาสตร์เป็นเป็นได้ละเมื่อยบ่ไปที่ปะลู เมื่อยบ่ลูก หึ เมื่อยก็อดเอาแล้ว เพื่อจะได้เงินบ่เป็นของง่ายๆแล้วลูกเอ้ย อันนี้แล้ว แม่จังบอกว่าหาเงินหาคำมันบ่ได้ง่ายพ่อแม่หาเงินหาคำแต่ละมื้อหาให้โต เลี้ยงโตนะ เบิ่งเอาเฮ็ดเอาแหละความ ความลำบากเพื่อจะได้เงินกีบหนึ่งบาทหนึ่งมันบ่แม่นง่ายๆแล้วลูกเอ้ย สอนนะพี่น้องสอนลูกแต่ละคนนะ โอ้ย ให้เห็นความลำบากความทุกข์ สบายดีเด้อทุกคน เอฟ ซี ทุกท่าน มันสิเป็นลมพี่น้องเอ้ย หน้าแหละหน้าเขียว บ่ได้เกี่ยวของตัวเองเป็นซอยของเอื้อน้อง เจดำก็สองมือ
คนงามบ่
ทั้งเกี่ยวทั้งคน
บ่บ่ไปแล้วเขาเขาบ่เกี่ยวแล้ว
มาตากแดดแห้งเขียวเป็นเอ้ยหนานะแห้งดำ กินน้ำเย็นแห้งจนปวดหัว
ยังบ่เขิงเชยเด้อ เวลานาที แล้วจังไห้หนึ่งสองสาม สี่ ห้า หก
สิบเหลือสิบสองให้
สองมันใช่
หนักก็สามนี่นะนี่ นี่ก็สาม ห่างกับสามก็เป็นหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบเอ็ดให้ สิบสองสิบเอ็ดสิบสอง
เอ็ดให้
นี่เด้นี่นะให้หนึ่ง โอ้ย ได้ไปเกี่ยวสองมือคือสิแล้วพี่น้อง สองมือไปอีละขึ้นเมื่อลูก ถือเอาเกี่ยวนะ มึงเด้อย่างแน่คันเด้อย่านงูย่านแง่วได้อลูก ยายไปเกี่ยวอีกสองสามมือ กัดแล้วพี่น้องเอ้ย ยังแต่ให้บ่มีหยายังแต่ให้บ่ใหญ่ ขอบคุณน้องสาวคนสวยหลายๆเด้อที่ จ้างเอื้อยกับลูกสาวมื้อนี้แล้วก็จ้างให้แม่แปรเพิ่น ขอให้เจ้าอยู่ดีมีแฮงเด้อนางเด้อให้เจ้าร่ำเจ้ารวย กิจการงานหุ่งเฮือง แล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกคนคือการให้ร่ำให้รวยให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ เฮ้ย เมื่อยเมื่อย เหงา อดเอาและเมื่อยก็ได้ ไปเมื่อเฮาบัดนี้ค่ำเลย พอยากงัวประจัก มีดเท่าได้ร้อย เออ ถือมีดมาทำอะไรพี่น้อง มีดบักหุ่งบักหน้าบักพริกกระเทียม มาหอดเฮือนพี่น้องเอ้ยมาหอดเฮือนหอดซ่านนะ
เขาเขาก็เขาก็มาเด้อสบายดี
พอที่แทกการลงไปหมัดข่าวซอยเคยหลาแต่เช้าแล้วจักโมง
ว่า
แต่ตื่นนอนมาน่ะ
สองโมงก็ยังว่า
แต่ตื่นนอนมาเพิ่นก็ลงไปหมัดซอยได้ซองไห้แล้วขึ้นมากินข้าวเช้ากินข้าวเช้าลงไปหมัดต่อเป็นสองโมง
สองโมงคนยังแล้วเบิดน่ะ
อ๋อ
ก็มากินข้าวพอดีสองโมงปลาย
เจ้าขึ้นข้าวเทิงพุ
ดูพูดแล้วก็เทิง
กินกับหยัง
เขาแกงน้ำไม้แล้วก็
อ่าแกงแกงอันนี้ไว้กินแรงบ่
เออคอยขายไว้นะ
เฮาแกงปลาพี่น้องซาว่าเอาปลามาให้เพิ่นดูดน้องแกงปลามื้อเช้านี่จะมาไปสวยนะ
เออเขาจะว่าบักวิน เขาก็ลงเกี่ยวบักวินอาจจะดึก เบิ่งแหน่
ลูกละแม่
ใส่เสื้อแดงลง
โอ้ยแพงแพงลูกละคำแพ
ทำแหละมาซอย
ง คำแพงเอ้ยเออทำแหละมา
คอยว่าไพ่
เอาพี่น้องเอ้ยเบิ่งสภาพหนา เป็นได้ละ ฮะ เมื่อยบ่
อืม
โอ้ยก็ได้แล้วล่ะ
เมื่อย
ซ้ำนี่
เมื่อยก็อดแล้วแม่ว่า
เขาคือดำแท้
คงอยากได้เงิน
เขาคือดำแท้
อยากได้เงินก็อดแม่ว่าในเรื่องแม่ซ้อนนะเผื่อสิหาได้ มันมีคุณค่าหลายเงินนะแม่ว่า พ่อเพิ่นก็ได้ห้าร้อยบาทพี่น้องเอ้ยผู้ใหญ่ใจดี
วันนี้เราได้พันพันห้าเลยนะ
ผู้ใหญ่ใจดี ทางอัน เคยหลาทางบ่อบอยให้คนหมัดข่าวคนข่าวซอยเคยหลา
เก้าเก้าชีวิต
เก้าชีวิตป้าผู้ละห้าร้อยบาทก็สี่พันสี่พันกว่าบาทเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อ ก็พอได้มื้อเช้านี่ก็เติมเน็ตไปสองซองนะห้าร้อยบาทเนาะไปเติมเน็ตน้ำซาวเอื่อย โอ้พอดีเบิดเลย
เราก็ขายเลย
<laughs>
สั่งเขามาเอา
ได้ปั้นได้เท่าไหร่ล่ะ
สามสิบเก้าซอบ ลงกันนะเขาได้เบียร์สองละสองขวด
อืม ได้โตได้ต้นปลาย เบ้ยได้พันกว่าโลบ่
เดี๋ยวพอท่านได้ติดเลย
ถือว่าคุ้มอยู่เฮ้ยจ้ะวะหวาน
ธรรมดา มันก็มืดหกเจ็ดพัน
ถ้าเฮาดำเด้
มันดำมันก็ได้จะเจ็ดสิบลูกสามสิบ
อืม
สามสิบบัดเจ้าจ้างเจ้ายังเด้
อืมทางจ้างดำ
ไล่ใส่กันนั่นแหละ
จ้างดำจ้างเกี่ยวเนาะเฮ้ย
อืม
อ่ะช่างได้ทำเอ้ยน่าใส่น้องได้อลูก
คือ พอเท่าเก่า
น้อยเอ้ยน้อย
สมมุติเราซื้อแปดพันห้าหนึ่งเฮ้ย
โอ้ ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโตอีหยังโตตุ่นนะช่วงนี้นะออกนะซัน
แน่
อุ้ยโตตุ่นนั่นนี่ลูกหนามีแต่ขี้ดินไปหมดขี้ดินบ่ลูก
โอ้ยมันจะโง่ซะ
ฮะ มาห้ำคือเป็นตาช่างแท้นี่ห้ำอยู่เฮือนกับอ้ายบ่ลูก ฮะ เผาเฮือนบ่ลูกโอ้ย
เออของเฮาเนี่ย สมมุติเฮาซื้อ ได้สองโต ก็ดูอยู่ หกสิบสอบ เงินน่ะสองหมื่น
อุปกรณ์ถือไปพี่น้อง ถือเก็บอันนี้มานำอีกได้ได้เป็นสอบเลยนี่นะนี่สิขายพอได้ซื้อบัตรเติมเงินให้ลูกนี่ เต็มสอบเลยได้พี่น้อง ลังเบียร์ไอ้ขวดเบียร์ขวดสปอนเซอร์
แค่เราหัว
เฮาขี่รถไปนะเฮาเห็นอยู่กลางทางอยู่ข้างทางเฮาก็จอดเก็บพี่น้องเขาเชื่อว่าเฮาเป็นบ้าอยู่ดอก <laughs> ไปหายายแปรหรือไปไสนะเฮาจอดเก็บมาพี่น้องเอ้ย มันเป็นเงินเป็นคำเด้ พอกระทั่ง ซอยพี่น้องทั้งเลี้ยงงัว จะมาเขาจักโมงค่ะ ข้าวเฮากับพี่น้องยังเต็มหน้าเด้อสิซูมให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ลงไปรีวิวพี่น้องว่าเฮาแล้วข้าว แท้ปีนี้น่ะข้าวเฮาเองน่ะบ่ทันน่ะเกี่ยวเพราะต้นเนาะ สิบสี่ไร่สุกมื้อนั่นก็เอาเอา รถลงดูดเนาะพี่น้องเนาะ หาเด็กกำลังสิสุกเฮ้ยประมาณอาทิตย์หนึ่งสุกบ่เจ้าว่ะ เบิ่งอันงัวมากินซะเด้อนี่นะเฮ้ย อันนี้ยานางเจ้านี่หาข้างมาใส่ใหญ่ๆนะ อันเด้พี่น้อง ขาวนะ เด้ ใบน่ะยังเคี้ยวแต่ห่วงน่ะสุกแล้ว เด้ ตัวน่ะขาวลุงแบะตัวอยู่ในนะพี่น้อง เพิ่นขาวอันเดียวกันแต่ว่าเพิ่นหวานมาเลย สุกก่อนพอว่าหวานก่อนเนาะ ทางนั้นขาวแม่บ้านเตียงนะพี่น้องเฮ็ดหน้าเหือเขาเจ้า มันแลงามเขาจะหวานเอาเนาะ งามอยู่พี่น้องเขาก็จักสิได้จักสอบเนาะเพราะว่าตัวได้เศร้าเจ็ดสอบนะก็ขายเบิดแล้วพี่น้องเขาทงแล้วเตรียม เตรียมโฮมเงินสิต่อกระเทิบเฮือน ต่อกระเทิบเฮือนเฮ็ดเฮือนรถใหญ่ หรือว่า เฮ็ดต่อบ่ให้พ้นสาดเข้าห้องแอร์เนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละเก็บหีโฮมเงิน น้องสาวหายมือนะก็ให้พอดีแท็กเนาะหายมือนะพันหนึ่งเลย เตรียมสิต่อเฮือนพี่น้องเอ้ยงบประมาณสองหมื่นนิดๆนี่แหละ อิหยังเฮ้ยนะ ภาระหน้าที่แบกภาระพี่น้องเอ้ยไผบ่เห็นไผเนาะ เมื่อยพี่น้องเอ้ยเมื่อยจนลอย เมื่อยจนย่างบ่อยากออกห้อยเพิ่นแหละหากอดเอา <laughs> อีหลากอีเลือไปแถวไหนาน่ะ ว่าได้กูมื้อมื้อห้าร้อยห้าร้อยโว้ย ได้แล้วก็เถอะเพื่อนเฮา มื้อหนึ่งสองร้อยก็เอาบ่เฮ้ย เฮ้ยบุญไปหากินหน่อไม้แล้วนะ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  เอามันเจ็บๆนะนะงัวตัวนั้นน่ะ อันกับเครื่องปลูกนะ มันอิ่มแล้วเอาไปเอาไปอิ่มอุลุเล่เลย เขาบ่อยากแล้วเอาไปรถ เขาอิ่มแล้ว
เขาจะลงไปพอ งัวควายเขาก็ติด แล้วให้ลงไปแล้วเขาเอาสติง ลงรถเรา ยังไปสู้งัวแล้วผูกเลย
ผู้บักเทิกกับอิ่มเอาแล้วไอ้เละอยู่ จักหน่อยเศร้าเมื่อยจังคืนหนึ่งเขาลูก คำจักหน่อย
พอว่าทีหนึ่งว่าแล้วเมื่อเขาก็มา
ลืมมาซะบ่หรือจังได
แล้วเขาก็ลงมาขำเนาะ เฮ็ดกินข้าวก็ไม่เฮ็ดแล้ว
เจ้าค้นเข่าขึ้นเหล่าน้ำบ่
เออเขาคนเลย เขาคนขึ้นรถเนาะ
อันน่ะเพื่องแก่มาแตหน้าเจดำพี่น้องพอที่แท็กแก่มา
ว่าจะไปค้นนั่นเข่าซอยตะไคร้ยังบไปไปเมื่อย
ค้นเข่าอันนั้นนะเข่าขึ้นเหล่านะ เมื่อยแล้วก็บ่ไปเลย
ปืนมันลงเกี่ยวข่าวไว้เด้อ
อืมเออเป็นลงเกี่ยวเข่าเขาอีก
จ้าง
ฮะ โอ้
เขาไปจ้างวันนี้นะวิทย์นี่วันนี้ก็มืออื่นนะ
<laughs> ว่ายผัดบ่เกี่ยวผัดบ่มาพ้นกันแน่นี่แหล้วนี่มื้อนี้ผัดบ่ตกนี่ ว่านนี่ผัดอ้าอ้ามาเอาไว้สำนี้เด้อพี่น้องเด้อพบกันคลิปหน้า <laughs> มึงแค้นกับหนาร้อย <laughs> โอ้ยช่างบักน้อยๆดิ คือหาถอดติลูกทงตีนนะมันห่อนนะ อ่ะช่างมันดิเฮ้ยสบายดีสบายดีมาลูกมา สบายดี สบายดี เนี่ยโอ้ยช่างมันแห้งเลย อืม